สวัสดีครับไลฟ์นี้จะมารีวิวสินค้าใหม่ เครื่องชาร์จและถ่านชาร์จนะครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือแนะนำให้รู้จักกันก่อนนะครับอ่ามีอยู่สองตัวนะ อ่าตัวนี้ก็เป็น อ่าตัว เครื่องชาร์จนะครับซึ่งเครื่องชาร์จเนี่ยมันจะมีหลายแบบแล้วก็หลายระดับราคามากสำหรับตัวนี้นะครับ ใช้เลือกมาแล้วมันค่อนข้างจะดีคือได้ราคาที่ไม่แพงแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ครอบคลุมกับการใช้งานของเราคือมันใช้ได้กับทั้งถ่าน สาม เอ นะครับซึ่งเป็นถ่านขนาดเล็กนะครับที่ใช้กับพวก รีโมทมือถือเอ้ยไม่ใช่รีโมททีวีรีโมทแอร์พวกนี้นะครับและใช้ได้กับถ่านขนาด สอง เอ นะครับ สอง เอ ใช้กับพวก นาฬิกาที่ติดฝาผนังนาฬิกาที่ติดฝาผนังที่บ้านนะใช่ไหม วิธีการใช้มันก็ง่ายมากเลยนะครับแล้วมันก็มี ที่เสียบเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับแบบเหมือนกับเราชาร์จมือถือเลยครับเราเคยชาร์จมือถือแล้วเอาไอ้ตรงนี้ไปเสียบปุ๊บเข้าไปที่ปลั๊กของมือถือเราก็เอาตรงนี้ไปไปเสียบเหมือนกันปลั๊กมือถือแล้วก็ ไฟตรงนี้มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ ให้เป็นสัญญาณว่ามีการชาร์จแล้วนะครับถ้าไฟไม่สว่างไม่สว่างก็แสดงว่าไม่มีการชาร์จอย่างเช่นถ้าตรงไหนที่ไม่ได้ใส่ถ่านตรงนี้มันก็จะไม่สว่างขึ้นมานะฮะอ่าแนะนำให้ดูกันแล้วทีนี้ มาแนะนำกันต่อว่าเอ๊ะแล้วมันดียังไงมันมันจะช่วยอะไรได้บ้างกับกับชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับชีวิตเราได้บ้าง ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาถ้าทั่วๆไปมันก็จะอยู่สักประมาณ ราคาประมาณสองร้อยสี่สิบถ้าถ้าเป็นสองตัวนะถ่านเฉพาะถ่านนะถ่านสองก้อนเนี่ยประมาณสองร้อยสี่สิบแต่ว่าที่ใช้ขายอยู่เนี่ยมันก็ได้ราคาถูกกว่านี้นะอืม ทีนี้ไม่ไม่ได้มาขาย <laughs> ไม่ได้มาขายแต่มาแนะนำเฉยๆว่าการใช้งานเนี่ยมันชาร์จได้เป็นพันครั้งเลยนะตัวเนี้ยพัดชาร์จได้เป็นพันครั้งนะแต่ตัวที่แพงกว่านี้ก็ชาร์จได้เป็น สองพันหนึ่งร้อย ครั้งเลยเงี้ยอืมชาร์จได้สักสามครั้งเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วเพราะอะไรเพราะว่า ถ่านเราไปซื้อมาเนี่ยก้อนละยี่สิบบาท สามครั้งสามก้อนก็หกสิบใช่ไหมแต่ที่ใช้ขายอยู่เนี่ยก้อนหนึ่งก็ก็ไม่ถึงหกสิบหรอกนะเออประมาณนี้เออมันก็ถือว่าคุ้มแล้วใช้สักสามครั้งห้าครั้งก็คุ้มแล้วเนี่ยประมาณนี้นะอืมถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ก็คือว่าช่วยให้อ่าเราได้การประหยัดต่อขนาดนึกออกไหมอ่าเราอาจจะจ่ายครั้งหนึ่งแพงหน่อยก็คือต้องจ่ายค่าตัวชาร์จนะเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับแล้วก็ซื้อเจ้าตัวนี้ก็คือถ่านชาร์จเข้าไปด้วยแล้วก็ตัวนี้ถ่านชาร์จสองตัวเนี้ยขนาดใหญ่กับขนาดเล็กคู่กันไปอย่างเงี้ยอืม เราอาจจะต้องจ่ายเงินเยอะหน่อยเพราะว่าต้องต้องซื้อ มากกว่าถ่าน ถ่านที่เราเคยใช้นะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็คุ้มมันก็เกิดความประหยัดต่อขนาดนะเกิดความคุ้มค่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคเศรษฐกิจที่มันแย่ลงเนี่ยทุกคนกำลังจะคิดถึงการการประหยัดนะแต่ชัยเคยแนะนำนะว่าการประหยัดไม่ใช่การงกหรือว่าการใช้จ่ายให้มันน้อยลงมันมันไม่ใช่แต่มันจะต้องใช้จ่ายให้มันมากขึ้น มากขึ้นเพื่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดนะเพราะว่าหลักของเศรษฐศาสตร์เขาบอกเลยว่ายิ่งเราแบบว่าบริโภคน้อยๆเนี่ยมันยิ่งแบบแบบแบบต้นทุนสูงต่อครั้งนะถ้าเกิดว่าเราบริโภคครั้งเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะได้ต้นทุนต่ำลงต่อต่อหน่วยต้นทุนต่อหน่วยจะจะน้อยลงนะฉะนั้นชัยเลยแนะนำพวกเครื่องมือเหล่านี้เพราะมันช่วยลดต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายประจำวันของเราได้นะสำหรับคนที่ ต้องใช้ถ่านบ่อยๆซื้อถ่านบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นรีโมทแอร์รีโมททีวีนะหรือว่าจะเป็นนาฬิกาแขวนผนังนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ